สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับ GOT เซเว่น นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม GOT เซเว่น Official ปล่อยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงนานานาของเจ็ดหนุ่ม GOT เซเว่น ออกมาให้ชม มีโมเมนต์แบมแบมแกล้งพี่ เจ บี ออกมาให้เห็นกันด้วย โดยระหว่างพักการถ่ายทำแบมแบมได้ถือกล้องเดินมาถามพี่ เจ บี ว่าผิดไป หก ครั้งแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ พี่ เจ บี เลยบอกก็ต้องตั้งใจสิครับแบมแบมได้โอกาสเลยแกล้งถามพี่ เจ บี แล้วทำไมถึงไม่ตั้งใจล่ะครับ พี่ยองแจเห็นเหตุการณ์ก็ขำใหญ่เลยแบมแบมเลยหันมาถามพี่ยองแจแทนคุณยองแจมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ พี่ยองแจเลยบอกก็คนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะครับ พอตอบเสร็จพี่ยองแจก็ขำใหญ่แบมแบมเลยงอแงทำไมพี่ยองแจไม่เข้าข้าง ไม่ช่วยแบมแบมแกล้งพี่เจบอมนะคะ นอกจากนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของแบมแบมกับยุกยอมออกมาให้ได้เห็นกันด้วยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ